ขี้โพแห้ง
โอ้ยอย่าเฮ็ดอันอย่าออกหน้าท้อเห็นว่าก็ได้
ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพ่อพี่พี่น้องชาวบ้านหนองนาดีของเรา
อีสานบ่
ทางแฟนเพจ
อีสาน
และก็ทาง YouTube นำมื้อนี้ได้มีการมาชุมนุมสังสรรค์กันอยู่เรือนช่างเพิ่น
เล็กๆน้อย
อ่าเล็กๆน้อยๆเพิ่นอันนี้คือช่างอันนี้คือนายหัวใหญ่เพิ่นเพื่อนเอ่ออันนี้อันนี้คือนายสัญญา ตัวเหี้ยตัวเหี้ยประจำหมู่บ้าน
จ้าง จ้างจิป๋าเมียเก่าเอาเมียใหม่
อา
คือ่ให้เกียรติคักแท้
อ่า
ว่าที่จริงแล้วบ่ทันได้ฮอดเฮียดอก
ไอ้ไอ้นี่น้องชายหล่าครับ
มาจนเคยกินแตลาบสร้างบ่อยากมาหลับไก่
อ่า อ่าไอ้นี่หานโจครับเออนายนายเท่นายตั้มครับผม
แล้วไฟใหม่บ่เต็มบ่บอกแต่เว้นเนาะบอกแต่เว้นสิไปเอาใส่มอเตอร์ไซค์ขี่เล่น
เป็นจั่งใดก็ช่วยติดตามทาง YouTube
มันเห็นไหมมันมันคิดว่าอู้
ทางเพจนำ
การอยู่กันกินกันอยู่สิละ
มันคือมันมันมันช่วย
อ่าการอยู่การอยู่การกินก็แบบนี้ล่ะอีสานบ้านเรา
เอาสองเราก็ยังมั่ว
โซ่โซ่โซ่กวนขนาดนี้เลย
อืม
ๆข้ามาขอโทษว่านั่นว่าให้กาให้แกเบื่อไปเอา
โว้เลย
เออ
โอ้ยบันทึกการแสดงสดอยู่อย่าเป่าว่าบันทึกการแสดง
ตัว ตัวจะข้างเงี้ยแต่ว่าลูกพี่
อืม
เป็นแต่ว่าซื้อเราสู้กิน
สดอยู่
คือยังบ่จะข้างเงี้ยแต่ว่าพวกกาเล็กเบอร์เรานี่ไหม
ไผไผบ่กล้าให้เราเพิ่นก็บ้าแล้วเนาะ
แม่นอยู่
ในในตั้มสิกล้าฮอดสองเที่ยพุ่นน่ะ
ไปไปกาสองเทีย
เจ้าเป็นบ้าบ่วะ
แกต้องเกียร์
มื้อนี้ก็ได้
ให้เป็นบัตรเสียบ่
เพราะว่า
ครับ
ข่อยฮักเจ้าแท้ข่อยกาให้เจ้าสองเทีย
ครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ได้ไก่
กาเลยวงกลม
เมนูหยังสั่ง
เบอร์ให้พร้อมนะ
ว่าว่าสิต้มสมครับกับสี
เอ้ยอาบน้ำ
ไอ้พัดพัดเพชร
ครับต้มส้มกับผัดเผ็ดอันนี้ก็ปลาปลาขึ้นมื้อนี้ครับผมปลาขึ้น
เอ้า ไปเราไปเข้าไปเรา กล้าดิ
คนก็ขึ้นด้วยกันเด้มื้อนี่
ครับผม
ตามตามน้ำมันย่างไปไทยเอ่อทีมงานหาป่าหามาซุ่มกันนะยกกันยกกันมุมเดียวกันไทยถ้ำไปเรื่อย
เอาแนะนำหน่อยเด้ นายตั้มนายเท่
บ่ยกถุงป่าไหม
เฮ็ดยังไงน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับผม
ไปบอกเพลงกันเดี๋ยวสิทอดให้กินดอกอันนี้น่ะมันทอดทุกๆ
ครับ
มันมันจีชีได้นี่สิ
ครับปลาครับผม ได้ปลาหลายมื้อนี้อันนี้เซียนเท่เพิ่นอันนี้เซียนตั้มเพิ่น
น้ำหลักน้ำหลัก
ครับผม เป็นจั่งใดก็ช่วยติดตามในทางแฟนเพจ
ครับผม
เพจทางเพจทาง YouTube ก็มีเด้อทางช่องซันซันพากินพาเที่ยว ครับผม พิมพ์เข้าไปเบิ่งซันซันพากินพาเที่ยวมันสิเด้งขึ้นเลย
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่
ติดตามกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแหน่เดี๋ยวถ้าคุณไก่บ่ทันเขาเบิ่งอ้ายอยู่ได้นี่
ขอเบิ่งตัวจังสิขอเบิ่งในสองข้าง
เอ้าอยู่เขาจะไรเท่านี้แหละมันบอก
ลงมาเด้อ
เอาทาง YouTube เนี่ยน้อง
ลงมากินเขาเด้อ
YouTube เด้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งพร้อมเด้น้อง
ซื้อหยังซื้อหยังซื้อหยัง
โอ้บอก
อ่
ไอ้
ซื้อหยัง
า
ว่า
ซื้อหยัง
เอ้ามันเป็นเพื่อนกันบอกผมเป็นเพื่อนนั่นเป็นไอ้นี่แหละมันบอกครับพี่นั่งไหม
เขาเบิ่งเขาเบิ่งไป
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อ่า
วันนี้ไก่ตายไก่ตายไปหกตัวหมดเร้าเลยดิ
ซื้อหยังซื้อหยัง
หาทางเลย
ชื่ออย่างนี้
ซันซันกับซันซันพากินพาเที่ยวซอโซเด้อ
เออ
ครับผม
คืออะไรขั้นตอนตรงนี้ที่ไหนเฮ็ด
อ๋อก็พิมพ์เข้าไปซื่อๆนี่แหม
จอดอยู่นี่เขียว
หลังบ้านเลยจ้ะ
บ่เหลือมันเลี่ยนเนาะมันตะล่างไม่ใหม่เนาะ
ตัว
บุกเล่ไหม
ไปล่างน้ำสร้างนี่นั่นไหม
น้องใส่ไหม
โอ้เลี้ยวสองเที่ยแล้วนี่
แต่แค่ต้องเบิกดิให้
ฮะ
ก็
ลั่น
แต่ว่า
ติดปากของพวก
ลั่นลั่นอีกแล้ว
เปลี่ยนเป็นเป็นชื่อแมนบ่
อันเก่าอันนั้นเราเห็นตัวอยู่สัญญาน่ะ
แล้วว่า เป็นจังซี่ มันพี่นางมาแบบนี้หนู ข่อยนี่ซ้ำหมาตัวนึงแล้วสนุก
ไม่จะวางใจเขาปานนั้นดอก
เอามาเรียนเราซื้อกินได้ติดติดไปไทยโทษให้ เข้าใจตัว
เนี่ยเอ๊ะบอกอยู่ ว่าหามเยี่ยมหาประกันสองหมื่นนี่ยังมาคนสุข
ไม่คนสีคนมันสิสีได้คักได้เนี่ยปานนั้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฝ่าดีด้วยเรามึงตัว
บ่แม่นเอาปัจจุบันผู้อื่นเขาบ่เชื่อเด้
หายใจเขายิ้มทองนี่หนึ่ง
โอ้ยจอยเสียคักคนไหนเดี๋ยวนี้
โอ้นี่ยังไทยอยู่บ่ดูดิ
ครับช่วงนี้กำลังเฮ็ดแนวกินแลงกันมื้อนี้มี
ว่าคำบางอย่างมันได้ยินบ่ดิ
มีนัดมีสังสรรค์กันอันนั้นเราก็อย่าไปใส่ใจคำไร้สาระ
โอ้
อืม
เฮ้ยข่าวของอาสุมูเลยหรอกตัวทางรู หาที่เมียนหาที่เมียนนะ
เฮินเลย
ต่อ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 ให้เนี่ยตั้งมันกำลังตัวกัน
เมียนหยังเมียนโตเจ้าของเขาได้เมียนวะ
ให้มันสมเขาตั้งใจมาหาได้ไหม
อันนี้อันนี้บ่ได้บังคับเสี่ยวเด้อครับเด้อนี่
ครับผมครับครับ
อืมคบกันมาตั้งแต่น้อยตั้งแก่แก้ผ้าเรียนนำกันมานี่ครั้งแรกในชีวิตใช้แก้ทอดไข่สู่กินมื้อนี้
ครับ ครับ
สายแพทย์
เป็น
ได้ได้
สนามไหม
สมุบูเป็น
ได้ได้
อืม
สมุบู
ไหนว่ามีปลา
งานงานมื้อนี้มีแพทย์สนามมานำ
อันนี้อันนี้หานโจ้นี่
ไหนว่ามีปลา
ก็ปลาไง
น้องรัก
ไหนดูหน่อย
อืม
มีแพทย์สนามมานำมื้อนี้
ปลา เฮ้ยทำไมมันตัวเล็กจังอ่ะ
อันนี้พี่หมอครับผมพี่หมอครับผม
จ้า
มีแพทย์สนามนำ
อืม
นี่อุ้ยทำมาจากไหนเนี่ย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับพี่หมอ
ก็พี่หมอทุกมือนี่จ้อยคักจ้อย
นี่
อืม
ในดีดิ
เออ
พี่หมอจ้อยอยู่ทุกมือพุ่งดีแห้ง
หมูบ้านกินดิ
ขอบคุณค่ะโอ้ยกินน้ำคุณหลาน
อันนี้ก็เพื่อนรักเพื่อนเกือกันนี่เออนายวิทย์ครับผมเพิ่นเป็นอ้ายปีหนึงแต่ว่ามันใหญ่มานำกันเฮ็ดจังได๋บ่เอิ้นอ้ายมันหัวหามันละ
จ้า
ปิ้งตำหุ้งมื้อ
มันพอกระเทิน
มันพอกระเทิน
ไม่ได้กินเราจะกินมื้อนี้
มื้อนี้กินพี่
<laughs> มันอยู่นำกันมาแต่น้อย
นี่ทำไมมัน
มันจะหลายเมนูเกินเอาเอาไปเอาใส่ตู้เย็นไว้ เอาไปใส่ปิ้งมันผู้
จะกินวันนี้
ไม่เจ้าใจแล้ว
กินวันนี้ก็นั่งรอสักครู่นะครับ
ทีมงานออโต้เขามาเต็มถุงเขียวหนึงมามาท่วมเขาเนาะ
นั่งรอสักครู่ครับได้กินแน่
แอมก็แส
เขาเมื่อแล้ววันหนึง
แอม
ไปพ่อไปพ่อยี่มองยามดิ
แอม
มา
เฮ็ดได้ยังไงอ่ะ
ว่ารถไปกินหมูกระทะนั่นไหมเฮา
มกมก
โอ้ยมันหลายหลายเมนูเลยนี่
กินหมูหมูกินหมูนะ อันนี้มันส่วนมันสุกขี่รถซาเล้งไปเลยกับน้อง
นึกว่าจะได้กินแล้วไปละไปละ
เอ้ยย้ายไปส่ง
ไปไหนก็จะไปด้วย
ไปไปส่ง บ้านตะหมานพอดกลับไป
ไปไป ไปไหมลูกใครจะไป
ไปส่งไปส่งไอ้ย้ายไปส่ง
เอาไปกินบุฟเฟ่
ย้ายกลับไปกินน้ำเขาพอดี
ไม่หรอกยายไม่กินข้าวเย็นกินแต่ข้าวร้อน
มากินกับไปกำลังใจเขาคนภาคเหนือมา
อ้าวเหรอ
ไปดูเขาหน่อย
หนูหนูไปทางนี้
ทอดหมดเลยแม่นาย
เนาะ
ลูก
ทอดหมดเลยเพื่อน
รถยายอยู่ด้านนี้
เดี๋ยวตะวันทางนี้เราว่าเห็นหนึ่งก่อน
บ่แม่นอันทุบไข่ตีไปท่าเลยทอดหมดเลยนี่
ได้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 
ทอดมาแกล้มก่อน
อยากครับ
มาพี่สามสามเด้อ
เอาทอดไข่มาได้ท่าเตาแก๊สเด้ให้แมวหัน
สามสามเอา
ไปยัง
ป้าจ๋าสิไปส่ง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ผักขา
ไปยัง
มันเปื้อน
เอาพี่นั่งเปิดมาเนาะ
แต่ มันค่อย
มันมันโฟงหอดหลังไหมลูก
เยอะ ลูกพี่เขาอ่ะวันที่
ครับผม
โฟงหอดทั้งหลัง
สามสาม มีโปรแกรมเงี้ย
มันต้องพี่
เนี่ยมันจะดีใจ
เฮาอยู่เฮาเฮ็ดหน้าตายอยู่หน้าตายยกมือหวัดดีอยู่
อะไรไปเจ๊
ก็เลยว่าไม่ผมว่าเอ้า
เออไว้บนหน้ารถอ่ะ
น้องนุ่งคือ
ไว้หน้ารถจานก็ได้
มาเลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยว ให้เป็นจังหวะจังหวะจังหวะ
อืม
แล้วไปที่สามสามมันนี่ที่เดียวจบ
แต่ว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อ้ายสิขอบอกบ่แม่นสอน ลูกเมียนี่ หาไสก็ได้ แต่ว่าสิ
ผมผมเฮ็ดบ่ได้คือดิคืออ้ายดิ
หาไสก็ได้แต่ว่าสิหาคนที่ว่าจริงจังกับเรานี่มันหายาก
คือสร้างนี่ อืม
เอาส่ำนั้นล่ะ
ผมก็หาบ่ได้คือ
เอาไสก็ได้แต่ว่าหาคนที่จริงจังกับเรานี่มันหายากอ้ายเว้าแค่นี้ล่ะ
อีหลี
<laughs>
คือยังทางหาเงินทางนี้หาเนี่ย
อืม
บ่เฮ็ดหยังดีแต่มันก็ยังอยู่นำเนาะมันเฮาดีสิตายมันเนี่ยอยู่นำเนาะ
เราดีสิตายเราดีสิตาย
ดีบองใดดีเบิด
ขันบอกได้ผมที่เรียนน้องขันบอกได้ผมที่เรียน
ซัวบ่ปั่นไผบัดนี้ยังว่าเจ้าของดีอยู่บ่ เบิ่นแหละย่องเบิ่นแหละเดี๋ยวเป็นคำชมเด้
อยู่ได้กับน้องนุ่งนี่ล่ะ
ผู้ไทยกับน้ำไทยเขาได้นี่ก็ได้หาต่ำมันนี่
เอา
เดี๋ยวน้อยไปไทยเขาบัดเหี่ยวบ่ดิ
ดารา ดาราของช่องเราเนาะอืม
ธรรมดากันเอ้ยมือใดมือหนึ่งก็เป็นมือเฮาละ
อืม
เอาเลยน้อง
บ่หรอกครับผม
เอาเลย
ผมมีความสุขอยู่ครับตัวนี้เดียว
แต่ว่า แต่บัดปล่อยน้ำมันนี่คือจัง
นอกขึ้นวะ
เลียดเทียออกหลายกันทั้งสุดที่
จับเอ็นได้หมด
เริ่มเก็บเนื้อเก็บ
แต่พี่นางเราส่งยิ้มเด้แล้วว่า
บ่บ่เกี่ยวกับตัวดอกผมผมจังซี่ล่ะมันธรรมดาก็เก็บตัว
นั่นแหละ
เก็บตัวอยู่แล้วอันว่าบ่รู้เรื่องนี่เก็บอยู่แล้ว
น้องหมู่ที่เด็กผู้นั้นสองสามมื้อยามคันบ่เน่าว่าบ่ได้กินบ่ได้กิน
เห็นด้วย
เอาที่เลขไปใส่คือบ่เอิ้นมานำนะ
บ่ได้กิน
โทษเอิ้นสองเทื่อครับเดี๋ยวก็มาค่าผู้เฒ่าอยู่เฮ็ดแนวกินสู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่
รับอยู่ เออๆรับสายอยู่
ครับ
ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินสู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน
ครับคนมีคนคนคน
ก็เพิ่นเลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงผู้เฒ่า
มื้อเช้านี่ก็โทร
คน
วิถีชีวิตมันเฮามันก็ต้อง
หาเด้
คนมีหน้าที่
ว่า
ดูแล
พี่นางซื้อเนี่ย
แม่น
ความสงบของเฮียนเจ้าของก่อนล่ะ
มาก้อย โทรหาทีเล็ก มันเป็นน้องน้องเลยนี่ก็น้องคือกันแต่ว่า
โอ้ยไก่บ่ได้ไก่เห็นตัวกะว่าจับเนื้อมาให้จับไก่มาให้หันโจทย์ก็เลยว่าเออไปไปไปเออชวนกินกันเนาะคนมันเนาะ
นี่แหละ เออฮู้แล้ว
เอ้าเสียไปเอาตะไคร้ไป
ซุมนี้มันบ่ลำบ่แลมันบ่ได้นั่นกันดอก
เออ
โทรหาเสียรุดเนี่ยโทรแล้วรอบหนึง
โพสต์อย่างเงี้ยบ่นั่นนี่ปะ
มันบ่ได้ซีเรียสกันดอกซุมนี้กินกันเรื่อย
อืม
อีกเรื่อยก็อยากให้มันกินน้ำมือเก่าเดี๋ยวของสั้นน้องนุ่งอยากกินหนาบ่แม่นว่าพี่นางมาหอดเขาเอายาเบียร์ให้กิน
คำ คำว่ากินกินอยู่ไสมันก็แล้วแต่ว่าอยากให้มาสังสรรค์กัน
แต่พี่นางมาหอดบ่อยากถือยาเบียร์เมียตายบัดเอ้าซุ่มอยู่นำกันก็บ่บอก
อืม
ขั้นตอนเมื่อไหร่เรียก
สู่ฟังบัดว่านะ
เนาะ
สะท้อนเมื่อไหร่
อืมพูดเด้อ
เรื่องคิดขอนี่ไป
ฮะ
เอ
วะ
ที่เรียกสะท้อนเดือนไหน
อ ตายมันบ่ยากเด้อันตายน่ะ
ฮะ
ตายซื่อๆ
ฮะ
เรียกสะท้อนเดือนไหนเฮ้ย
น่ะอันตายแบบมีเงียนงำนี่มันยาก
เรียกสทเดือนใด
อาว่า
พ่อใหญ่ประยุทธ์บ่ตายบ่ได้เรียกดอกเพื่อน
มันรู้ได้เปล่าหารถมาให้เด้
<laughs> แม่นบ่เฮ้ยเออ
ว่าเพื่อนเด้มันอยากให้ราคาอย่างขึ้นตุ้นขึ้นแน่น้อยอย่างนี้
เคยกับไผอยู่นี่หันหน้ามา
ฮะนั่นละอัน
เคยแต่พุ่นไม่เคยเปิดมาพุ่น
อันพูด ไทยนะหาตั้งแต่ประกอบมัน
หานโจ้หานโจ้เพิ่นกำลังซอยผักขาสิมาใส่ทอดไข่ครับผม
เอาเสีย เอาวะได้ปะนี่
มันก็ซอยหน่อยแต่เตียด
ทอดไข่แจ่มเหล้าครับผู้ใดบ่เคยชิมก็
มันห่าง
ฮะ
ให้ลองเฮ็ดเบิ่ง
หมองมันแข็งเท่ากับซ้อยน้อย
อันนี้น้องฮัก
แต่ว่าสิกลับสิกลับไปขายของอยู่ดิ
ฮ่าเถอะ
เขาว่า มานี่บ่อยเป็นจังมือว่าซั่น เขาลงทุนหลายดิ
ใครดอกผู้มีทินเนอร์ดี
อืม
ห่างแรงลอยแน่โทรศัพท์มัน
ผู้ใดสิเว้าได้ก็สร้างข่อยข่อยบ่เสียแต่ว่าคันอบตวันบอกข่อยเสียนะผู้อื่นข่อยบ่เสียนะคนนะ
ไอเด็กเลือดอารมณ์อยู่แบบ
ตัวอะไรมา
มันก็เปลี่ยนไปได้ดอกทางเอ้ยก็ว่าซั่นล่ะ
อันนี้แม่บ้านของสร้างเพิ่นครับผม
อืม
อืมแต่ง
ลงไป
คนแรกคนแรก
แต่งหกหมื่นเจ็ดหมื่นจังมันใส่คุ้มค่าครับผู้นี่
คนแรก คนแรกนี่ คนแรก คนคนที่สองนี่บ่ค่อยได้เปิดตัวเด้
คนฮักกันเด้
แต่งตั้งแต่งตั้งแต่จ้อยๆพุ่นจนจนยางแบนแล้วซุมื้อนี่
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าพอเฒ่าแม่เฒ่าขายหมดไปแล้วหลายแสนแล้ว
เอาลูกพี่
ครับ
เพิ่นบ่ได้ขายล่ะเพิ่นว่าเพิ่นจำ
อันเมียเมียเมียสร้างบ่เนี่ยเมียเก่าเมียโก
อ่าเมียมูลเมียมั่ง
มีมูลมีมั่ง
เมียแม่แต่งให้
ว่าจะเป็นบ่ถึงใจ
แอม ใช่ไหมนะแอม โอเคครับเนาะ
คือกันเออเลย
เมีย
เต็มเต็มแม่คน
เดี๋ยวจะ
แต่ว่า
ท่านได้ปรุงท่านได้ปรุงเด้อครู่
เดี๋ยวจะพาไปขายปลาบักลำไยลำพูน
แต่ว่าเมียต่อจะว่าอยู่ว่า
ครู่ท่านได้ปรุงเด้อหั่นน่ะ
แต่ว่าใส่น้ำปลานะผงชูรสเลย
บุ้ย
อ่าใส่ให้นะ
มึงเหมือนเหมือนเดิม
ท่านได้ปรุงหยังจำท่านได้ปรุงหยังดอก
เจ้ามีเขาอยู่บ่เพิ่นว่าเป็นกระดาษเพียงตัว
เป็นไงแน่นอน
เอาถ้าได้รู้เรื่องกันหมดเลยนะ
บ่อย่าอย่าเผามาใส่แค่นี้
อันนี้เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อก็อาจสิเป็น
บัดนี้ก็เลยว่า ป๋ายืนนี่จ้องขายอะไรนี่จ้องจะเอาขึ้นอะไรวะยืน
วิธีวิธีบึงการ
อืมวิถีบึงกาฬเป็นวิถีอีสานของเราอาจสิมีคำบ่สุภาพจักหน่อยก็ช่างเพราะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะในวงเสวนาน้องนุ่ง พรรคพวกกัน
ไอ้เบิ่งนั่นน่ะมักลิ้นไหมมันมันย่อยได้ยังมื้อแรงยังมื้อคืนมันจึงตึง
อื ม ครับผมสิได้มาล้างอยู่จักมื้ออยู่
เอาสีกากไม่ต่อเลย
เอาโทรหาเล่เว้ยอีกเว้ย
มันเป็นสิล่ะเงี้ยคนบ่ทันได้รวยคันเศรษฐกิจดีกว่านี้สิรวยกว่านี้อยู่เดี๋ยวนี้มันทันได้รวยก็อยู่กินกันจังซี่ไปก่อน
แม่น
คันเพิ่นคิดนำมันก็สิรวยกว่านี้ดอก
วันนี้ทอดครับ วันนี้ทอดครับเหลือแต่เปียกครับต่อไปนะครับ
เอาไหมเพื่อน หันหน้ามาไหม
วันนี้ทอดไข่แล้วครับผม
อ่า เออ
จะได้ก็คือเล็ก
ทอดไข่แก้มเรา
ครับผม
เล็กหน่อย
เอ่อ อ่ะขอบคุณมากเพื่อน
คนเล็กคือสนิมเหล็ก
คือเล็ก
เนี่ยกับตัวเนาะเนี่ยกับตัวทอดจะไปหนาเนาะอาทางเลย
เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
ครับ
คลิปหน้า
สอทอดว่าสอทอดว่ามาผ่านแล้วเหรอ
คลิปหน้า คลิปหน้าจั่งสิลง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 ไป
เดี๋ยวนี้มัน
อีกเทื่อหนึ่งให้มันมีสาระเอากราบสวัสดีครับ
ครับอยู่ดีมีแฮง
ครับผม
โอ้ยปั่นก็มีตลอด
แต่ว่าพี่นั่น